สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับแกล้มเด็ดๆ มาฝากคือเก่าครับ เมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับ แซ่บทีเด็ดแน่นอนคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ได้ปลาไหลมาตัวหนึ่งเด้อครับ แม่ค้าหั่นให้เรียบร้อย เฮาก็มาล้างน้ำเกลือให้มันสะอาดครับ พริกแกงเผ็ดครับ ใบกะเพราครับ พริกไทยสด กระชายครับ ใบมะกรูดครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเขียวครับ อันนี้มีขายเป็นชุดอยู่เด้อครับ ก่อนสิเฮ็ดเฮาก็มาแก้คาวก่อนเด้อครับ ด้วยน้ำลำไยครับพี่น้อง แต่รอบนี้คอฟฟี่เมตหลายจักหน่อยครับ บ่ค่อยเย็น น้ำลำไย เฮาก็มาใส่น้ำมันพืชเด้อครับ เอาพริกแกงลงคั่ว ผัดให้มันหอมเลยเด้อครับ อันนี้พริกแกงเผ็ดซื้อเอาเด้อครับ ความเผ็ดก็ตามมักเลยครับ มีให้เลือกเผ็ดมาก เผ็ดน้อย เผ็ดปานกลางครับ พอแต่ได้ที่หอมๆ แล้วเฮาก็เอาปลาไหลลงผัดครับ ผัดพอปลาไหลเริ่มสุกแล้วก็เติมน้ำจักหน่อยเด้อครับ ผู้ใดบ่มีน้ำซุปก็ใส่น้ำเปล่าก็ได้ครับ คือผมนี่แหละ พอแต่น้ำเริ่มเดือดอีกรอบ เฮาก็ปรุงรสง่ายๆ ผงนัว น้ำตาลครับ ผงปรุงรสจักหน่อย ซอสปรุงรสฝาขาวครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลาจักหน่อยนะครับ ราดพอมีกลิ่นครับพี่น้อง ปล่อยให้มันสุกจักหน่อยครับ พอถ้าสุกได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่กระชาย พริกไทยครับ คนๆ พอให้มันจมเด้อครับ อยากให้สีสันสวยงาม ผมเพิ่มซีอิ๊วดำหวานจักหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันครับ นี่ครับ หอมๆ ครับ บ่มีคาวแน่นอนครับ ใส่ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงครับ เขียวนะครับ ค่อยๆ คนเด้อครับ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราครับพี่น้อง มีเด็ดกับแกล้มนะครับมื้อนี้ หอมๆ ครับ ผู้ใดอยากให้มันแห้งกว่านี้ก็ผัดต่อจักหน่อยก็ได้เด้อครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้จั่งใดก็มาจวดนำกันเด้อครับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้